สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ PF Level5 Channel กับเกม Etheria Restart กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาพูดถึงไกด์หรือว่าแนวทางในการผ่านตัวของ DokiDoki 4 กันนะครับอ่ะไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็แล้วแต่นะครับที่อาจจะยังไม่ใช่ Inferno เนาะเพราะว่า Inferno เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เงื่อนไขเยอะไปหน่อยนะครับผมก็เดี๋ยวหลักๆเนี่ยจะพูดถึงตัวของขุมนรก 4 กันก่อนละกันนะครับตัวของขุมนรก 4 เนี่ยนะครับผมเราจะต้องมีตัวละครอะไรในการจัดทีมบ้าง mechanic ของบอสเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราเนี่ยควรจะรู้นะครับเพื่อที่จะรับมือกับบอสได้ง่ายขึ้นนะครับผมถ้าหากพร้อมรับชมแล้วเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Etheria Restart กันด้วยนะครับ UG Phone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนแบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทหรออยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่าหรือกลัวเปลืองเน็ตไหมขอแนะนำโปรแกรม UG Phone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้แม้ปิดมือถือปิดคอมปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตามสามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมงไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ประหยัดอินเทอร์เน็ตแบตเตอรี่แล้วก็ค่าไฟหมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้นแต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้นผมขอแนะนำตัวของ MVP ที่มีสเปคสูงขึ้นสามารถปล่อยเกมหนักๆได้หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ 2 เท่าแต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียวสามารถดาวน์โหลด UG Phone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level5 เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรกหรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Ragnarok M Classic นะครับผมก็ขอแนะนำร้านเจน้ำการค้าเลยนะครับผมเติมง่ายเติมถูกสะดวกปลอดภัยไม่ต้องรอคิวนะครับแถมทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายในการเติมเงินเนี่ยก็ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นนะครับผมสามารถติดต่อไปได้ที่ Facebook Fanpage เจน้ำการค้านะครับลิงก์อยู่ใต้ description และอย่าลืมนะครับผมบอกว่ามาจากช่อง Level5 Channel กันด้วยนะครับ ตัวของ dungeon DokiDoki นะครับผมตั้งแต่ตัวของระดับแรกๆเลยนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยเริ่มจะฟาร์มได้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวของฝันร้าย1ก็ตามนะครับมาจนถึงขุมนรก4เนี่ย mechanic เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับภายใน dungeon นี้เนาะแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงตัวของ mechanic ดันเนี่ยเราจะต้องมาพูดถึงตัวของการจัดทีมกันก่อนนะครับว่าการจัดทีมตัวละครในการเล่นของ dungeon นี้เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับที่เราเนี่ยพอจะจัดทีมแล้วจะทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับเรามาเริ่มที่ตำแหน่งหรือว่าตัวละครกันก่อนละกันนะครับว่าตัวละครอะไรนะครับผมที่เราเนี่ยจะสามารถใช้งานกันได้บ้างนะครับหลักๆเลยเนี่ยนะครับผมเราจะต้องมีตัว damage 1ตัวในการเล่นนะครับแล้วก็ตัวละครที่ดีที่สุด ในการเป็น damage นะครับผมสำหรับทีมนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวของริโมชานะครับในการเล่นในรอบนี้เนาะแต่ถ้าหากว่าใครไม่มีริโมชาแล้วมีมัสไซอาเนี่ยเอามัสไซอามาเล่นแทนได้นะครับแต่ขออย่างเดียวเลยก็คืออย่าเอาตัว damage สีแดงมาใช้งานนะครับผมอ่ะแล้วก็ถ้าหากว่ามีตัวของเซียด้าเนี่ยก็ใช้เซียด้าได้ด้วยนะฮะ ซึ่งตำแหน่งแรกเนี่ยก็เป็น damage นั่นแหละนะครับผมมีตัวไหนก็หยิบใช้ตัวนั้นมาได้เลยนะครับ ต่อมาตำแหน่งที่2นะครับผมที่ขาดไม่ได้เลยนะครับจะต้องเป็นตัว key หลักนะครับในการเล่นเนาะนั่นก็คือตัวที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะผิดปกติต่างๆนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับผมการใช้ตัวของคาซึโยะจะค่อนข้างดีที่สุดแล้วนะครับแต่ถ้าหากว่ามีตัวละครตัวเลือกอื่นๆนะครับผมถ้าหากว่าเพื่อนๆมีเนี่ยจะมีตัวไหนที่ใช้งานกันได้บ้างนะครับถ้ามีมิโอถามว่ามิโอใช้ได้ไหมนะครับผมมิโอเนี่ยเป็นตัวที่ CC ติดยากมากนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยถ้าหากทำ ACC ไม่ถึงไม่แนะนำให้ใช้ให้แนะนำไปใช้ตัวอื่นนะครับผมอย่างเจ้าตัวของลุงคราเคน จะดีกว่านะครับเนื่องจากว่า skill ควบคุมของเขาเนี่ยจะทำ damage แบบหมู่นะครับแล้วก็ freeze เนี่ยค่อนข้างที่จะติดง่ายนะครับแล้วก็ลดเกจ turn ศัตรูได้ด้วยภายใน skill เดียวนะครับถ้าหากว่ามีนะครับผมก็ใส่ตัวนี้ไปนะครับอ่ะแต่ถ้าหากว่าเราจะใช้งานนะครับให้ได้ดีเนี่ยก็ใส่เป็นตัวของคาซึโยะจะค่อนข้างดีกว่านะครับผมหรือจะใส่ควบคู่กันไปก็ได้เลยนะครับผม2ตัวนะครับเพื่อที่จะสลับใช้ในคนละ turn turn แรกอาจจะให้คาซึโยะเนี่ยใช้งาน skill ก่อนนะครับแล้ว turn ที่2เนี่ยจะให้คาเคนใช้ก็ได้แต่ถ้าใส่2ตัวเนี่ยมันก็อาจจะเปลืองสล็อตนิดนึงนะครับอ่ะพูดถึง damage นะครับผมจริงๆเนี่ยตัวของเทียเมดก็ใช้งานได้ด้วยเช่นกันนะครับเผื่อว่าใครปั้นมาเนาะก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับถัดมานะครับตำแหน่งที่3นะครับตำแหน่งที่3เนี่ยจะเป็นตัวของการ buff damage นะครับโดยหลักๆนั้นส่วนตัวเนี่ยผมจะใช้ตัวของเฟรย่านะครับผมในการ buff damage แต่ถ้าถามว่ามันเป็นตัว buff ที่ดีที่สุดไหมนะครับผมก็ยังไม่ใช่ตัว buff ที่ดีที่สุดหรอกเพราะว่าตัวที่ดีที่สุดเนี่ยจะเป็นตัวของบิยอนตินนะครับแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยยังไม่ได้ถึกมากพอนะครับผมแล้วก็ปิดมอนได้ไม่เร็วพอเนี่ย ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่า monster ภายในด่านนี้เนี่ยจะตีตัวของธาตุสีแดงเนี่ยแรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวของบิยอนตินเนี่ยมันจะตายง่ายนะครับก็ให้ไปใช้งานตัวของเฟย่าไปก่อนนะครับผมตัวมันจะยืนได้ง่ายกว่านะครับเนื่องจากการชนะธาตุด้วยและการแปะสถานะเนี่ยก็จะง่ายกว่าด้วยนะครับมี buff เพิ่มโล่ให้กับทีมจะค่อนข้างถึกขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยส่วนตัวก็ยัง speedrun ในการฟาร์มตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวของมิโมชายังแรงไม่พอเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวที่3นะครับตัวของการ buff เพิ่มดาบนะครับหรือถ้าใครไม่มีตัวของเฟย่าอีกก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่จะแนะนำนะครับตัวของหยางก็ได้เช่นกันนะครับแต่ตัวของหยางเนี่ยอาจจะทำได้แค่ในเรื่องของการกด buff ให้กับทีมนะครับจะช่วยเพิ่ม Attack ให้กับทีมแล้วก็ cri rate ให้กับทีมในกรณีที่ใครเนี่ยทำมิโมชา cri rate ไม่เยอะนะครับผมอาจจะสักประมาณ 60 เปอร์ 70 เปอร์เนี่ยก็เอาตัวของหยางมา buff แทนได้นะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของการเพิ่มเกียรติ turn ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อีกด้วยนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกละกันนะครับถ้าหากว่าไม่มีเฟรย่าเนาะ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวละครตัวที่4แหละนะครับ ตัวละครตัวที่4นะครับผมก็จะเป็นตัว debuff นะครับซึ่งปกติเนี่ยผมจะใช้งานตัวของ Cross อยู่นะครับผมในการที่จะมา debuff ศัตรูนะครับซึ่ง Cross ก็จะช่วยในเรื่องของการลดพลังป้องกันของอีกฝ่าย รวมถึงการลด speed ด้วยนะครับมี stack hacking ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้นนะครับผมรวมกันกับ skill 2 ที่จะช่วยในเรื่องของการเพิ่ม hacking ของอีกฝ่ายนะครับแล้วก็จะมีการลดเกจของอีกฝ่ายลงนะครับก็จะทำให้มอนเนี่ยเข้า turn ยากขึ้นนะครับมีการลดเกราะนะครับผมที่ทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่มีนะครับผมไม่มีคลอสจริงๆเนี่ยสามารถนำตัวไหนมาใช้งานแทนได้บ้างนะครับอาจจะนำตัวของมาเวลนะครับผมมาใช้งานแทนก่อนก็ได้ แต่มาเวลเนี่ยอาจจะไม่มีตัวของ skill ลดเกราะนะครับแต่เขาจะมีในเรื่องของการลดเกจ turn ศัตรูลด speed ศัตรูแล้วก็ลด resist ศัตรูทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะได้ง่ายขึ้นนะครับก็อาจจะสูญเสียในเรื่องของการลดเกราะไป แต่ถ้าหากว่าใครต้องการตัวลดเกราะตัวอื่นนะครับผมก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัวของเกรนะครับเอามาลดเกราะศัตรูได้นะครับแล้วก็มีในการ boost crit rate ให้กับทีมได้ด้วยเช่นกันนะครับผมอันนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นทางเลือก แต่เราเนี่ยอาจจะไม่มีในเรื่องของ debuff ลด speed นะครับผมก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยอาจจะเข้า turn เร็วหน่อยนะครับผมอันนี้เนี่ยก็ลองเลือกดูตามความเหมาะสมละกันนะครับส่วนตัวผมก็จะใช้คลอสไปนั่นแหละนะครับผมก็จะเป็น 4 ตัวละนะครับถัดมาตัวท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวที่5แหละนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าทีมของเราเนี่ยจะเล่นไปในทางแนวไหนนะครับถ้าหากว่าทีมเราเนี่ยรู้สึกว่ายืนแข็งแล้วไม่ตายนะครับผมปิดมอนไวมากนะครับอาจจะเอาตัว buff อีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะมาเสริมศักยภาพให้กับตัว damage อย่างลินลี่นะครับผมที่ช่วยเพิ่มในเรื่องของ crit damage จาก skill 2ช่วยในเรื่องของการรี cooldown นะครับผมอย่างตัวของ skill 3หรือว่า buff speed ให้กับเราเนี่ยเข้า turn ไวนะครับในกรณีที่เราคิดว่าทีมเราเนี่ยยืนถึกไม่ตายนะครับผมก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับหรืออย่างที่บอกนะครับผมถ้าหากว่าทีมเราเนี่ยอยากจะได้ตัว CC เพิ่มนะครับอยากจะใส่มิโอมา CC ลดเกจอีกฝ่ายเพิ่มนะครับผมแล้วก็เพิ่ม speed ให้กับทีมเราก็ได้เช่นกัน หรือจะใส่เป็นคลาเคนอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่จะเน้นในเรื่องของการ CC เพิ่มเติมนะครับหรือถ้าหากว่ากลัวตายจริงๆนะครับจะใส่เป็นไว้มาก็ได้นะครับให้ไว้เนี่ยนะครับผมช่วยตี skill 3นะครับ taunt ศัตรูนะครับผมแล้วก็ลดพลังโจมตีอีกฝ่ายลดเกจอีกฝ่าย ก็ช่วยได้เช่นกันนะครับหรือถ้าหากว่าอยากจะ save ทีมไปอีกระดับหนึ่งเนี่ยก็ใส่เป็นตัวของวาเลเรียนนะครับผมอันนี้เองเนี่ยก็ช่วยสนับสนุนแล้วก็ save ทีมเนี่ยได้ค่อนข้างดีมาก หลักๆเนี่ยทีมที่ผมเนี่ยใช้งานอยู่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ลองเลือกดูตามความเหมาะสมได้เลยนะครับ ต่อมานะครับผมในเรื่องของ Mechanic Dungeon เนี่ยของ monster ในดันนี้เนี่ยที่เราควรจะรู้นะครับมีอะไรบ้างนะครับผมเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ย ผ่านได้ง่ายขึ้น สิ่งแรกที่เราควรจะรู้ก่อนเลยก็คือ1นะครับ monster ทุกตัวไปใน dungeon นี้เนี่ยจะมี buff พิเศษของ dungeon อยู่นะครับผมแปะอยู่บนหัว ตัวของ buff shield นั้นนะครับผมจะช่วยลดในเรื่องของ damage ที่ศัตรูเนี่ยจะได้รับลดลง 50% นะครับ ซึ่งวิธีเอาออกนะครับผมไม่สามารถเอาออกได้ด้วยวิธีการล้าง buff นะครับหรือว่าลบ buff อีกฝ่ายเนาะแต่จะเป็นการใส่เอฟเฟกต์ควบคุมต่างๆนะครับผมให้กับตัวละครไม่ว่าจะเป็นคาซึโยะ skill หลับใส่ศัตรูนะครับตัวของ skill stun จากมิโมชานะครับผมหรือว่าตัวของ skill freeze จากคาเคนแล้วก็มิโอะนะครับทักษะอะไรก็แล้วแต่นะครับผมที่ทำให้หยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูนะครับตัวของ buff shield เนี่ยจะโดนลบออกไปเป็นระยะเวลา 3 turn ด้วยกันนะครับอ่ะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ปล่อย skill ไปตาม step ก่อนนะครับผมให้เฟย่า buff ไปก่อนนะครับอ่ะเฟย่า buff คลอสก็ลดพลังป้องกันลด speed ศัตรูไปเนาะ ตัวของคาซึโยะนะครับอย่างที่บอกว่าเป็นตัวของเอฟเฟกต์ CC นะครับผมเวลาที่เราเนี่ยใช้งาน skill นะครับที่มัน บล็อกการเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายนึงเนี่ยตัวของเกราะก็จะหายไปนะครับเห็นไหมตัวเกราะก็จะหายไปแล้วด้วยนะครับผมก็จะทำให้เราเนี่ยตีเข้าได้ง่ายขึ้น ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเอฟเฟกต์พิเศษอีกอันหนึ่งนะครับที่เป็นของด่านนะครับหลังจากที่โดกิโดกิเนี่ยทำการไล่ skill นะครับเวลาที่เขาเข้า turn นะครับก็จะมี turn ของโดกิโดกิด้วย เขาจะเลือก1เป้าหมายที่อ่อนแอที่สุดภายในทีมนะครับเริ่มจากด้านซ้ายก่อนนะครับผมจะทำการมอบ buff พิเศษที่ชื่อว่า Empower Mark ให้นะครับหลังจากที่โดกิโดกิทำการไล่ skill นี้ใส่ศัตรูนะครับเขาก็จะมีออร่าดำๆอยู่ที่ตัวนะครับและเมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมที่ครบ turn ของโดกิโดกิอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ไล่ skill นั้นใหม่ให้กับตัวละครตัวอื่น ตัวละครที่โดนไล่ใส่ก่อนหน้านี้เนี่ยจะกลายร่างนะครับผมเป็น monster ที่เก่งขึ้นนะครับแล้วก็มี buff effect ที่เพิ่มพลังโจมตีให้กับ monster นั้นๆเพิ่มเติมด้วย แต่ถ้าหากว่าในกรณีที่ monster เนี่ยมันแปลงร่างเป็นขั้นสูงแล้วนะครับก็จะได้ buff ในเรื่องของการเพิ่ม stat damage เพิ่มขึ้นอีก 100% นะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะถัดมานะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของตัว damage และอย่างที่บอกเลยนะครับตัว damage เวลาที่เราจะโจมตีเนี่ยจะเลือกโจมตีตัวที่ไม่มีเกราะในการลด damage นะครับซึ่งมิโมชาเนี่ยจะค่อนข้างทำได้ดีนะครับหากมิโมชาของใครเนี่ยแรงพอนะครับผมทำการโจมตีด้วย skill 3 ใส่ศัตรูไปนะครับแล้วก็ในการโจมตี 3ฮิตแรกเนี่ยสร้างความเสียหายแล้วศัตรูตายเวลาจะ splash damage เนี่ยก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage splash 100%แล้วมันก็จะตายไปหมดทั้งแผงเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้งานตัวของมิโมชานั่นเองนะครับวาเลเรียนเหมือนเดิมนะครับผมเอาเนี่ยมาในเรื่องของการ save ทีมเนาะเพราะว่าทีมของเราเองเนี่ยก็ไม่ได้ถึกมากขนาดนั้น ก็เลยต้อง save ไปก่อนนะครับบวกกับว่าผมเนี่ยไม่สามารถหาตัวของอนิมัตที่จะมาทำการรี skill cooldown ของ skill 3ให้กับตัวละครอย่างตัวของคาซึโยะอยู่นะครับผมหรือว่าตัวของคลอสด้วยนะครับถ้าหากว่ามีเจ้าตัวมังกรนะครับผมที่จะช่วยในเรื่องของการทำให้ skill 3เนี่ย cooldown ใหม่ทันทีเนี่ยก็จะเคลียร์ wave 2ได้ง่ายขึ้นนะครับผมอย่างน้อยเนี่ยก็จะมีติดไว้สัก2ตัวนะครับคาซึโยะ1ตัวแล้วก็คลอส1ตัวนะครับจะได้วน skill ลดเกราะนะครับผม แล้วก็วน skill ในเรื่องของการที่ทำให้ศัตรูเนี่ยนะฮะก่อแตกได้เพิ่มเติมด้วยนะครับก็จะเคลียร์มอนเนี่ยได้ค่อนข้างไวส่วนมิโมชาเนี่ยไม่ต้องมีก็ได้นะครับเพราะว่ามิโมชาเนี่ยหลังจากที่เขาใช้ skill 3จัดการศัตรูได้เนี่ยตัวของ skill เขาเนี่ยก็จะกลับมา cooldown ทันทีนะครับผมอันนี้คือจะเป็นข้อดีของมิโมชานะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้ skill ของมิโมชาก็ได้เนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ mechanic ดันนะครับผมแล้วก็วิธีการลง dungeon นะครับของ dungeon นี้นั่นเองนะครับแต่ถามว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยจะใช้งานให้ตัวละครเนี่ยดีที่สุดนะครับผมจะทำยังไงได้บ้างเนาะก็อาจจะต้องเข้ารวยลงลึกในเรื่องของ rune อะไรพวกนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยผมอาจจะยังไม่ได้พูดถึงเยอะละกันก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยเอาไว้เป็นไกด์แล้วก็แนวทางนะครับผมเพื่อที่จะให้เรารู้ว่าการลง dungeon นี้เนี่ยจะต้องลงอย่างไรบ้างนะครับผมเพื่อที่จะให้ลงง่ายที่สุดนะครับผมแล้วก็เลือกจัดทีมได้ง่ายขึ้นเนาะหลักๆก็จะประมาณนี้ละกันนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวก็ตีไปให้จบเลยละกันเนาะ อาจจะช้าหน่อยนะฮะเพราะว่า skill วนกันไม่ค่อยตรงจังหวะสักเท่าไหร่นะครับผมก็ปล่อยให้มันตีไปก่อน เดี๋ยวผมปล่อย auto ไปเลยนะครับ มีโมชาตอนนี้ไม่มี skill 3นะถ้าไม่มี skill 3นี่ก็คือจะปิดมอนช้าหน่อยนะครับ อ่ะคาซึโยะก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ช่วยในเรื่องของการเอาเกราะออกนะครับอาจจะเห็นได้ว่าถ้าหากว่าศัตรูเนี่ยมีสถานะ buff นะครับผมตัวของ shield ออกเนี่ยจะมีติด cooldown 3 turn เนาะ3 turn นี้เนี่ยเขาจะไม่มี shield กลับมานะครับจนกว่าจะครบ3 turn อันนี้จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ DokiDoki ใส่ buff เนี่ยก็จะมี buff ตัวนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับว่าเจ้าตัวตรงกลางเนี่ยจะตีแรงมากเนาะถ้าหากว่า ใครเนี่ยไม่มี skill วนนะครับเร็วๆเนี่ยอยากจะเล่น safe safe หน่อยก็อาจจะจัดการตัวตรงกลางทิ้งไปก่อนก็ได้นะครับหรือว่าเอาตัว CC เนี่ยยิงตัวตรงกลางไปเรื่อยๆก็ได้นะครับผมอ่ะเพื่อที่จะเบรกตัวตรงกลางเอาไว้เนาะตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะต้องระวังเป็นที่สุดเลยนะครับผมในตัวละครในการเล่นคอนเทนต์นี้ ประมาณนี้นะครับผมอ่ะในเรื่องของการลงคอนเทนต์ DokiDoki นะครับก็หวังว่าไม่ยากจนเกินไปนะครับลองไปปรับตัวละครให้เหมาะสมกับการเล่นกับทีมเราดูนะครับว่าเราจะเล่นประมาณไหนถึงจะเหมาะสมกับทีมของเรามากที่สุดนะครับ ส่วนถ้าหากว่าใครมั่นใจนะครับผมว่าตัวเองเนี่ยทำได้ดีนะครับก็สามารถคัดลอกทีมของคนที่เขาเคยผ่านไปแล้วก็ได้นะครับแต่ถ้าอย่างทีมบนเนี่ยอาจจะลอกยากนิดนึงนะครับเพราะว่าหลายๆตัวละครเนี่ยมันเล่นแล้วมันค่อนข้างเสี่ยงนะครับก็จะเล่นเป็นทีมพวกนี้ไปเลยก็ได้นะครับผมอย่างทีมที่เพื่อนผมก็เล่นอยู่อ่ะเดี๋ยวก็จะพาไปให้ดูเพิ่มเติมแล้วกันนะครับเผื่อว่าจะลองไปลอกดูนะครับผมรายชื่อเพื่อนอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่ะ แล้วก็คนนี้เลยนะครับเขาจะเล่นทีม DokiDoki เป็นตัวของ Inferno เนี่ยจะใช้เป็น Cross นะครับผมลบ debuff นะครับคาซึโยะนะครับผมเหมือนเดิมนะครับ CC บิยอนตินเอาแทนตัวของเฟย่านะครับตัวเขาค่อนข้างมั่นใจว่าจะไม่ตายนะครับผมก็จะมา buff ดาบแล้วก็ buff crit damage ให้มิโมชาเนี่ยยิงแรงขึ้นนะครับผม damage หลักเป็นมิโมชาแล้วก็ตัวของ CC อีกตัวหนึ่งแล้วก็เพิ่ม speed ให้ทีมเนี่ยก็จะเป็นตัวของมิโอนะครับมาคอยลดเกจนะครับผมให้กับศัตรูเนี่ยไม่เข้า turn นะครับแล้วก็ freeze ใน turn ถัดไปนะครับผมช่วยในเรื่องของการเล่นเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนตัวละครพวกนี้นะครับที่เขาจะใส่เนี่ยก็จะเป็นมังกร 2 ตัวก็คือ 2 ตัวแรกเนาะใส่มังกรเพื่อวน cooldown นะครับเพราะว่าเขาสามารถ one turn kill นะครับผม monster แต่ละ wave ได้นั่นเองนะครับแต่ข้อเสียของระดับ Inferno เนี่ยที่เพื่อนๆจะต้องทำให้เยอะที่สุดนะครับผมก็คือการทำในเรื่องของ Effect ACC เนี่ยอย่างน้อยก็คือ 200 บวกบวกถึง 220 นะครับเพราะว่าตัวของ monster ภายในด่านเนี่ยเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูก่อนละกันนะครับผม monster ภายในด่านเนี่ยจะมีตัวของค่า resist นะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะมากเพราะว่ามันมี buff effect พิเศษใหม่เพิ่มเติมนะครับผมเข้ามาในตัว monster เนาะเดี๋ยวรอให้มันตีไปก่อนจะได้จิ้มง่ายนะฮะ อ่ะจะเป็นเจ้าตัวของ skill นี้เลยนะครับผมสัตว์ประหลาดทุกตัวที่อยู่ใน dungeon นี้เนี่ยจะมีค่าต้านทานถึง 120%เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรามี ACC ไม่ถึง 200 นะครับผมบอกเลยว่าแทบจะไม่ติดนะครับก็คือติดยากมากนะครับทุกตัวเลยนะครับผมควรจะมีไว้เนี่ยเดี๋ยวผมกด skill cross ไปให้ดูนะครับผมจะเห็นได้ว่ามันติดยากนะครับแต่ตัว cross เนี่ยก็คือ ACC เนี่ย200 บวกแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่ติดลดเกาะนะครับเกาะแตกไม่ติดนะครับเฟย่ากด skill 3นะครับในแม่ก็ไม่ค่อยติดนะฮะ นี่ ACC น้อยนะครับผม ACC 200 ต้นๆเนี่ยก็ยังไม่ค่อยจะติดเลยนะครับนี่เห็นไหมติดแค่ 3 ตัวนะครับตัวที่ 4 ไม่ติดคาซึโยะเนี่ย ACC ประมาณ 170 นะฮะ หลับไปนะครับผมเห็นไหมไม่ค่อยติดนะครับผมจะติดแค่ตัว 2 ตัวเองนะครับนี่คือปัญหาในเรื่องของการลง Inferno นะครับแต่ถ้าถามว่าผมลงเนี่ยลงผ่านไหมเกือบเกือบผ่านนะครับไม่ผ่านมันจะไปติดในตัวของ wave สุดท้ายนะครับฆ่ามอนไม่ทันนะครับผมก็จะเหลืออยู่ประมาณตัว 2 ตัวนะฮะฆ่าได้แค่ 2 ตัวข้างๆนะครับตัวตรงกลางเนี่ยฆ่าไม่ทันทุกทีเลย วันนี้ก็ลองลงดูไปแล้วก็ยังไม่ไหวนะครับน่าจะต้องไปทำ damage เพิ่มเติมนะใครจะลองลงดูก็ลงได้นะครับใช้ทีมเดิมได้เลยนะครับผมปกติทีมนี้เนี่ยก็เกือบเกือบผ่านอยู่ ถ้าหากว่าทำให้แรงกว่านี้แล้วก็ยืนได้ถึกกว่านี้เนี่ยก็จะดีมากนะครับเน้นหลักๆก็คือตัวสถานะผิดปกตินะครับก็ต้องทำ accuracy ให้เยอะนั่นเอง ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Etheria Restart กันด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน